ต้องรอดอีกนะ
สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคนวันนี้ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนป้าเม้าตำกล้วย
อร่อยอร่อยจ้า วันนี้เป็นทุ่งอะไรวะ
ใส่มะยม มะเขือ
แสบหูเฮ
กระเทียมหอมๆผักขะแยงด้วย
ยากใช่ปะ
เฮ้ยตักเฮ้ย ใส่กระโตกแล้วนะอีเมจอยเจ้าหยิบก็ต้องใส่จาน ป้า <laughs>
เป็นไปได้
กินให้หมดนะไม่หมดแขนคอเพิ่นว่า
โอ้สับเลย
กินไม่หมดแขนคอนะ โอ้โหน่ากินจังเลย สุดยอดพี่น้อง
บ่วงมีนะ
ฮะ อ้าวเจ้าช่างมาสั่งว่าเทว่าบ่วงสิบ่มีแม่จอย
ปลาจ้า สดเนาะคักเฮ้ย
กินให้มันเบิดเด้อค่ะเด้อ
ไม่เป็นไรไม่หมดก็ห่อ
โบสานะ
ว่าสั่น ห่อ เอาไปเลย
เจ้าว่าไปดึงผักขะแยงเอื้อยเบิดแล้วบ่จักเอื้อยสิว่า เฮ็ดแนวอยู่
โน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 จ้าน้องเก็บมาแต่ทงแล้วค่ะ
โอ้ย
กินแล้วก็อยากห่อกินแล้วก็อยากห่อบอกคนหันเป็นยังไงฮะ
ดีจะดีหลายสะนึกว่าไปดึงในกระถาง
เก็บมาแต่อันนี้ละ
เออดีดีเด้เอื้อยเก็บมาแล้วในกระถางน่ะ เก็บมาบ่เบิด
ไปนะไป
ไป
คุณและจับ
ผุนจับแล้วมันลม นี่ผักขะแยงในกระถางนี่มันล่ำแดงๆ เด้เอื้อยเก็บเอื้อยแสมันแก่ แก่นี่ในมันลงจะว่าเป็นนะ กินใช้ก็กินหลดนะ เอาที่สบายใจพวกเธอ นี่อยากนั่งอยู่ระเบียงก็ได้
แล้วใช่แหละ
บายบาย บายอีนางมาเด้อ เบิดสุคน
ยับไปนี่เฮ้ย บ่เกิดจะขับรถทำหมกขับกันเลย นับพื้น เดี๋ยวทำหมกขับก็ได้ โอ้
อีหยัง
จะหน่อยเอื้อยกันหายน้องแล้วมันบกขักมันบกขัก
บ่คักหยัง
หาลูกพี่น้องเออสตีกันนะเด้
เป็นยับนะ
ตั้งมือยุบแล้วเริ่มจังแสบ
อตีกัน เดี๋ยวตีกันนี่ได้
มืออยู่เบื่อ
ไม่ยุบ
ว้าว
ใครบวชนะจ๊ะ
ยกสดเลย เราไม่ชอบบวบ
อยากสดก็สดมันจังได้มังยม
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
ได้แหละลุง
สวัสดีพี่น้องเอ้ย อย่าพลาด
มาเด้อมาเด้อ
เด้อ
นาง ตำกล้วยแซ่บๆ
ที่ซุ่มกันพี่น้องมันส่งแซ่บพี่น้องเอ้ย หมูว่ากับหาน้ำมันมาแกงหมูว่ากับเบิด
เบิ่งหน้าตา หน้าตาน่ารับประทาน
น่ะเฮ็ดเฮียน้ำบ่เนี่ยโอ้ย
โอ้ยเหียก็เหียกว่า
นั่นเห็นยาเลย
คิดฮอดอีกิ่งเนี่ยเนาะ นั่งกิ่งนี่มักกินขนาดได้สมนี่โห
ปากคนนั้นมาฮะ
ปลาแพงนะ
ถือข่าวมาได้ไหม
กินก่อนแล้วนะทักทายสบายดีทั้งฝั่งไทยจ้าสวัสดีจ้า
กินอ่านถือข่าวพี่น้องเอ้ย
มากินตำกล้วยนำกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาที่ไปหาเงินหาคำอยู่ฝั่งไทยทำการทำงานหรือว่าอยู่ต่างประเทศเขาเบิ่งส่องป้าเม้าคิดฮอดบ้านเนาะหาเงินหาคำให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกลับมานะจ๊ะ มันหมานนะจ๊ะเฮงๆปังๆนะจ๊ะ
มาให้
ค้าขายง่ายมือให้ได้กำไรดีขายดิบขายดี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน ที่อุปถัมภ์ค้ำชูทั้งป้าเม้าและก็เพื่อนมิตรสหายในทีมเฮาเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง
เฮ้ยจับเท้า
เป็นร่มโพร่มไทร มีเงินมีคำเหลือกินเหลือใช้ตลอดไปเนาะ กินส้มเด้ออ้าย ตำอันมากล้วยซุ่มกัน <laughs> หมายสุดยอดและตำกล้วยหายากได้อ้ายเอ้ย มาเด้อน้องหาน
มา
ตำกล้วยตานี โอ้ยไผก็คือเงียบน้องเนตรน้องน้ำมาทำแม่ลูก
จ้า
บ่อยากบ่ลูกหาน ปฏิเสธ
ที่อย่างกายปะ
ฉันกลัวไม่พอกินใส่ทั้งปีไปด้วย ทั้งกล้วยทั้งปีมากล้วยมีอยู่2 หน่วย
เพชร
เพชรบ่ไม่จอย
แสบปาก
มื้อวานนี่ฮะหน่อไม้มาฝากขอบใจเด้อ
เครื่องกระตาเฮ้ย
ก็มุกขอบใจละลาย
เอ๊ะแก่คือถุงหมอ
เฮ้ย อัน หามาให้แล้วก็ย่างแงกแงกเมื่อเฮ้ย
ตัวถามมา
ส่วนไปบุญกับบ่ไป
พี่น้อง นี่อ่านเธอถาม
บ่
เพชรนะ
เคยเฒ่าเจ้าบ่ค่อยบ่อยากอันนั้นเจ้าเด้
บ่ได้บ่ได้ลุงจ้ะ
ชิมเฉย
คือโรงแรมบ่ไหวว่าสัตว์พี่น้อง อดบ่ได้ มันแพ้คือเชยมา
มันเผ็ดมันสูตรมันสาด อันเด้หนักสมอันเด้นะเบาใบ
พอ
ลุงที่ไปใส่ฮื้อคือบ่มาแหว่เนาะ
ไม่กินข้าวอยู่วัดบ่อยู่ว่าเมื่อ
หรือเรากินข้าวอยู่วัดบ่
เวลาบ่
โอ้ยคือสิบ่กินดอกเฮ้ยเพิ่นบ่ได้ถือข้าว ยันเมื่อแล้วแหละ
โอ้ยเพชร ไม่ได้
มามามา
อยากทำไมไม่รู้
สุดยอดเลยนั่นน่ะป้ากิน นกสมใจอยากนะนกง่างใส่โลด
กินแบบบอกเกรงใจกล่องเลย
ฮะ
ขี่โลกไปน้อง
เอ้าบ่แม่นซีนแม่นปลาเนาะ
ถ้ามันบ่สิแค้นข้อคนมันนี่แหละ
มีแต่พืชแต่ผักก็ม่วนใส่ม่วนใส่แล้วปัจจุบันนั้นเบิดติ
มา
มามามา เราจะอาก็
น้องนะ
ลุงที่ได้เมื่อบ่
เฮ้ย
บ่ใบลุงที่เมื่อบ่
ทำไมเฮ้ยให้ร้านเขามาเฮ้ย
ลุงที่เพิ่นเมื่อหน้าเพิ่นบ่
มา เมื่อผม
เมื่อเฮือนน้องหนึ่ง
นี่ปลาลูกมาไว้
สบายดีลูก น้องหนึ่ง หนึ่งเอ้ย โอ้ยเอาน้องมานำได้สิได้กินบัดนี้
ของผมสบายดีแล้ว
น้องเขาไว้
ทูทูหนึ่งเอ้ยหนึ
โอ้ยก็ผม่
งทูลูกทูสบายดี
ไม่
ทูจ้าทูจ้า
ขี่ให้พี่น้อยบ้านก็ได้ห้องแกก็ได้
สบายดีแล้ว
สบายดี
รู้แล้ว
โอ้ยเพิ่นแนมของกินกลืนน้ำลายอีก
ยาย ไม่แม่
หนึ่ง
ตั้งผมโยมตั้งกล้วยมันแม่
ตำ32อย่างตำ
บ้าง พอแล้วขึ้นมาสั่นพี่น้อง
น้องบอสออกมาแม่ลูก
แซ่บได้ ใครมากินกับเสียใจเด้อ
บอสเอ้ย
มึงยมด้วยนะ
คันผู้ใดอยากกินสมกะงัดเอาอันนั้นนำ งัดเอาอัน
จ๊ะเอ้ย
ขึ้นมาแต่วัดบ่ได้กินข้าวอยู่วัดอุ้ยเอาจิบข้าวมาก็เผื่อมีผู้หอนทอง
เผ็ดแล้วป่ะ
เพชรละบ่ เพชรกะยำมักย่อมมักย่อมมันฝาดฝาดสมๆหน่อยหนึ่ง เคยเถามาเขาอันมาเปลี่ยนอันนี้หายปลาเมา เปลี่ยนเข้าควายนี่พี่น้อง เข้าควายคืออีหยังคือประตูแนวหลอกแนวยังนี่แหละ ปลาเมาเห็ดฮัก ของใหม่เนาะของใหม่จังมาแหนนอยู่ตึบตึบ ป้าโท ป้าเอื้อยลืมเบิ่ง ใช่เลยใส่เบิดช่องขางเลยติ
เอา
ได้เถอะ
เขาก็ใช่ครบเซตนั่นแต่ว่า ของเก่าก็ไปชั่งกิโล
เรียบร้อยเลยของเก่านะสาย
เดี๋ยวกองอยู่
เอาอีหลาเก็บไปเด้อลูก เก็บไปชั่งกิโลเด้อ เอาไว้ขายเด้อของอีหลาเด้อนี่มอบให้อีหลา นี่ น็อตนี่เอาไว้ให้ป้าแต่ว่าอันนี้นะเอาไป ขายยังแม่นบ่นี่ กระแจบ่เลย
ก้อนมาเริ่ม
ฮะ
ก้อนมาเลย
ยังก่อนบ่เลย
ซ้ำกับปั้นเลยบอส
แล้วแหละ
เดี๋ยวเหลือจอบ
ยวงจับมันบ่มียวงจับแล้วป้าเมาดึงเนาะ ดึงหาย ป้าเมาดึงอันนี้หักปุดโลด เว้ยแปลกใจว่าประตูมันคือเตื่อยมันคือหย่อนนะ มันหย่อนนะ
บ่ได้เจียออกเนาะ
บ่เจียก็ได้มันหย่อนนะ มันตกลงมา
ใส่เบื้องสิโยกเลย
มีแต่งัดขึ้น
บ่ อันนี้มันก็บ่ได้รวมกันตัวนี้รวมนะเพราะว่า
บ่กะยาเอื้อยเอื้อยเอื้อย เอื้อยอันนั้นเอื้อยมีแต่เห็ดนั่นนี่เอาเด้นี่ เด้ได้ล่ะ ตัวนี้ได้ลายใหม่ยวงตัวนี้ ตรงกันอยู่ใส่ยวง
มันก็บ่ตรงเนี่ยอันนั้นมันติดเขาควาย
โอ้ยมันก็ขี้ลายเลยเนาะ
ไปใส่เท่าไดเอา
ฮะ
นอกจากเจ้าสิย้ายตัวนี้ขึ้นมาพี่
อันนี้
ไปใส่คัดเขาควายเท่าใด
บ่ได้คัดแล้ว ว่าสิใส่อันเดียว
เจ้าต้องย้ายตัวนี้
ว่าสิใส่อันเดียวซั่นดอก
ใส่ข้างในน่ะ โอ้
บ่มีแนวดึงเก่าแล้วเนาะพอจะเปิดตีนยันอีก
ต้องมาเป็นคู่
มัวแต่ว่าเอาโง่มาทั้งพี่อิ่มแหละ ทั้งผู้อิ่มก็มี สิเบิดแหละ
เนี่ยบ่เอามาเพิ่มเนาะ หมากกล้วยในเฮือน
บ่นะ ตำส่ำนี้ก็เหลือเฟือเลยจนครกหนึ่ง
เหลือแน่ เหลือ
พี่น้อง มาซ้ำท้ายให้
ตำบักยมที่บ้านนี่นะ
เออ
จานเลย
ปีกะสองห่วงได้เอาตำนะ ปีกะสองห่วงน้อย หมากกล้วยกะสองหน่วย ครกหนึ่ง บรรยากาศอบอุ่นขนาด กินซุ่มแซวกันพี่น้อง
นั่งกินข้าวนะ ติดปากติดคอเลย
อุ้ย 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 เฮ็ดหยังบาดนี่ เฮ็ดหยังลูก หนึ่งเอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังลูกอะนะ เอ้า เฮ็ดหยังลูก แนมมาดู
หมอดิว หมอกะเวียน หมออยากขึ้น
แนมมาดู เอ้ย อย่าเอาใส่ปากติละลูก อย่าเอาใส่ปากติ เอ้า ผัดยืนบาดนี่ เอ้า ผัดยืน
เขาคิดว่าผู้หญิงเนาะ แหละผู้ชาย
เอ้า กอดกันละบาดนี่ ผัดสไตล์ได้บาดนี่
ผู้นั้นกินข้าว ผู้นี้น้ำลายยืด
เออ
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง ดิวเอ้ย
บายบาย บายบายพ่อซะ บายบายพ่อซะ บายบายอีพ่ออีแม่ซะ บายบาย
บายบาย บายบาย บายบาย
บายบาย หน้าป้าเม้าสดขนาดบ่ได้ทาแป้ง เพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเอง น้องหนึ่ง โพน หนึ่งเอ้ยหนึ่ง โอ้ย เข่าติดดัง หลานข่อยหั้นนะ หลานข่อยหั้นนะ ผู้ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย ขี้ร้าย น้องดิว สบายดีลูก ดิว ดิว ถูลูก ถู ถู ถูซะน้องดิว ถู แน่ บ่สู้อ้ายหนึ่งซ้ำ ถู พู้น บายบายอีก ดิว สบายดีลูก ดิว ถูซะลูก แน่ สู้อ้ายหนึ่งบ่ได้
กะย่านนำ
ตำกล้วยกับผักขะแยงกินละลายเถอะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ใส่แกงหน่อไม้ คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้พอก่อน ป้า บักหลายๆ ครกบักใหญ่มัวแต่ถ่าย
ป้าเม้าได้กินแล้วบ่นี่
ฮะ เหลื่อมมาบ
มาสั่งว่า
กลับมาเหลื่อมมาบ ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีศรีสุข ร่ำรวย ร่ำรวย มันค่ำเนาะ สบายดี